มีอาการเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ นวดท่านี้จะช่วยได้เลยค่ะสำหรับอาการ ปวดหลังร้าวลงขาชานะคะ กระดูกทับเส้นเราไม่ควรที่จะไปนวดหนักหรือเหยียบนะคะ นวดรีดเส้นจะช่วยผ่อนคลายได้เลย ลงยาหม่องน้ำมันนะคะ เราจะลงน้ำมันไว้ก่อน ลงยาหม่องก่อนเนาะ อาการปวดหลังร้าวลงขาชานะคะ กระดูกทับเส้น ถ้าหากใครมีอาการ ปวดเมื่อยปวด หลังนะคะ ปวดสะโพกหนีบเส้นประสาทร้าวลงขาชา เราจะลงน้ำมันยาหม่องนะคะ หากท่านใดสนใจที่อยากจะเดินทางมานวดกับร้านนวด 555 เลข 53 ตัวนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับ เชิญมานวดที่นี่ได้เลย อยู่ ระหว่างคลอง2กับคลอง3ค่ะ อยู่ในปั๊มเอสโซนะคะ เอสโซที่มีน้ำมันกับแก๊ส LPG นะคะ อยู่ระหว่างคลอง2คลอง3เส้นรังสิตนครนายก 49 นะคะ อยู่ระหว่างคลอง2คลอง3นี่ค่ะ หาง่ายค่ะ ร้านนวด 55 นะคะ เลข 53 ตัว นะคะ หากสนใจนวดก็โทรบุ๊กโทรจองได้เลยค่ะ ร้านนวด 55 นะคะ มี2สาขา อีกสาขาหนึ่งอยู่ในปั๊มบางจากค่ะ บางจากคลองหลวงคลอง4ติดกับปตท. NGV ค่ะ หาง่ายค่ะ อยู่ตีนสะพานคลอง4เลยนะคะ โทรบุ๊กโทรจองตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย เราจะรีดเส้นนะคะ อาการคนปวดหลัง กระดูกทับเส้นนะคะ เราจะนวดรีดเส้นนี้อย่างนี้ก็จะไม่เป็นอันตราย นะคะ จะไม่บาดเจ็บ จะทำให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่ตึงนะคะ ใครเป็นกระดูกทับเส้นแนะนำให้นวดนะคะ จะช่วยได้เลย หากเราไม่นวดนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะแข็งเกร็งคนปวดหลังกระดูกทับเส้นนะคะ จะปวดลงมาแล้วตรงก้นกบกับเบนเหน็บ แล้วก็มาตรง ก้นย้อยนะคะ ปวดร้าวลงไปถึงข้อเข่านะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาจากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะงามตามีเทคนิคการนวดรีดเส้น อาการปวดหลังร้าวลงขาชา ปวดสะโพกนะคะหนีบเส้นประสาทร้าวลงขาชา เรามาดูเทคนิคการนวด รีดเส้น อาการปวดสะโพกร้าวลงขาชากันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามชมช่องสุขภาพดีด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้งามตาด้วยนะคะ จะมีอาการ ชาร่วมด้วยหากเป็นเยอะนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ การนวดผู้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาชา ปวดสะโพก สามารถนวดได้ค่ะ เราจะรีดนะคะ รีดเส้นหลัง รีด เราใช้น้ำหนักอยู่ที่ปลายนิ้วค่ะ ก็ปวดนี่นะคะ เราจะ รีดมาถึงข้อสะโพกเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ รีดข้อสะโพกนะคะ คนที่ปวดสะโพกนะคะ เอาน้ำมัน นะคะยาหม่องมารีดข้อสะโพกก็จะรู้สึกเบาขึ้น รีดตรงกระเบนเหน็บนี่ค่ะ ใช้น้ำหนักแค่ นิ้วมือแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องลงหนักเกินไป รีดข้อสะโพกนะคะ ช่วยคลายกล้ามเนื้อที่แข็งเกร็งนะคะ การรีดจะช่วยได้ค่ะ ช่วยให้คลาย อาการลดอาการปวด เส้นตึง นั่งมากๆนะคะ ปวดสะโพก หากท่านใดที่มีอาชีพขับรถนะคะ ข้อสะโพกจะโดนกดทับตลอด จะทำให้ปวดนะคะ มานวดรีดออกนะคะ จะรู้สึกผ่อนคลาย อาการปวดสะโพกร้าวลงขาชานะคะ งามตาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากจะแนะนำด้วย นอกจากจะนวดแนะนำให้ทานดีบูนนะคะ ช่วยฟื้นฟูดีบูน ช่วยฟื้นฟู กระดูกและไขข้อค่ะ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่อักเสบที่ตึงนะคะ จะช่วยได้ รีดคู่นะคะ เราจะรีดแถวกระเบนเหน็บนี่ค่ะ รีดให้ทั่วๆสะโพกนะคะ เห็นไหมคะ รีดนะคะ เราจะใช้มือรีดนิ้วรีดหรือศอกรีดก็ได้นะคะ ใช้มือหรือศอกก็ได้ แต่ว่าให้รีดอย่าง ระมัดระวังค่ะ ไม่เอาน้ำหนักแรงเกินไปนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการ เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ เราอย่านวดหนัก ถ้านวดอย่างนี้เขาจะรู้สึกสบายขึ้นนะคะ คนที่เป็นจะรู้สึกสบายขึ้น แนะนำให้ทานดีบูนด้วยค่ะ ฝากดีบูนไว้ด้วยนะคะ รักงามตาช่วยซื้อดีบูนกับงามตาด้วย นะคะ <laughs> รีดออกนะคะ เราจะรีดออก คนที่เป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ เส้นจะช่วยได้เลย จะรู้สึกเบาขึ้นนะคะ ห้ามเหยียบนะคะ ห้ามเหยียบ ไม่ต้องกดหนักจนเกินไป รีดนะคะ เราจะรีดให้ทั่วๆบริเวณแก้มก้นเลยค่ะ แก้มก้นข้อสะโพกนะ ใช้รีดจะช่วยได้ เราจะรูดแถวบริเวณสะโพกนะคะ นวดบ่อยๆนะคะ นวดสม่ำเสมอนะคะ คนที่เป็นกระดูกทับเส้น หากท่านดูแลก็จะทำให้หายไวนะคะ หากไม่ดูแลนะคะ ก็จะเป็นถึงขั้นผ่าตัดค่ะ เป็นใหม่ๆนะคะ เป็นใหม่ๆให้ ดูแลด้วยนวดจะหายไวนะคะ ถ้าปล่อยให้เป็นเรื้อรัง สะสมเป็นเวลานานก็จะหายยากนะคะ เราจะนวดสักพักแล้วนะคะ คลึงสะโพกนะคะ จะคลึงให้หมดเลย สนใจที่จะนวดกับ งามตาก็บุ๊กจองได้นะคะ ตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย สั่งซื้อดีบูนก็ตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย คลึงกระเบนเหน็บนะคะ อันนี้คลึงกระเบนเหน็บ เราคลึงกระเบนเหน็บแล้วใช่ไหม รีดเอวเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาคลึง ข้อสะโพกนี่ค่ะ กดคลึงนะคะ คลึง คนที่นั่งนานๆนะคะ นั่งนานๆ เส้นตรงนี้นะคะ จะตึงข้อสะโพก ก้นย้อยตรงนี้เราจะมาใช้เทคนิคการคลึงค่ะ คลึงออกนะคะ คนที่นั่งขับรถนานๆ หรือ เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ เราจะมาคลึงตรงข้อสะโพกนี้ จะกดลึกๆนะคะ กดข้างในลึกๆ จะมาเขี่ยเส้นตรง ก้นย้อยนะคะก้นย้อยตรงนี้ คนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะจะมาปวดลงกระเบนเหน็บแล้วก็จะมาปวดตรงก้นย้อยนี่ค่ะ เราจะมาไล่เส้นนี้นะคะ ใช้ศอกขึง จะขึงนะคะขึงด้วยศอก ขึงด้วยศอกนะคะ กด ไม่ต้องแรงมากนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะเจ็บ
ขนาดไม่ต้องแรง
กดแช่ค่ะแช่สัก ตรง หลุมสะโพกนี่นะคะ จะปวดตรงนี้นะ คาบใหญ่ๆ ตรงกระดูกแป้นๆนี้นะคะ สะโพกกด3จุดค่ะ นะคะเราจะกด คลึงให้บริเวณทั่วๆจากที่เรารีดเส้นแล้วนะคะก็จะมากดจุด กดแช่ๆนิดๆ กดให้3จุดนะคะ ทั่วๆ มาเขี่ยตรงก้นกบนะคะ เราจะมาเขี่ยตรงโคน ก้นย้อยนี่นะคะ จากที่เราเขี่ยแล้วเรากดจุดแล้วนะคะเราจะมาโกยออกคลึงนะคะเพื่อการคลาย มีกดมีคลึงนะคะ เส้นจะทำให้ชา บางท่านนะคะชาก้นย้อย แต่ลูกค้าท่านนี้ เป็นเส้นตะเข็บข้าง เดี๋ยวนะคะ รีดเส้นข้างนี่ค่ะ อาการขาชานะคะ รีดออกค่ะรีดเส้น จะคึง ข้อสะโพกนี่ค่ะ จะคึงตรงข้อสะโพกนะคะแล้วก็ คึงข้อสะโพกแล้วก็รีดเส้นขาลงมาค่ะ รีดเส้นนะคะรีดลงมา รีดลงมานะคะรีดเส้นตะเข็บลูกค้าคนนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้จะปวดเส้น ตะเข็บนะคะ แล้วก็จะมีอาการชาลงไปตรงหลังเท้าฝ่าเท้านะคะเส้นข้างสันหน้าแข้งนี้ค่ะ เราจะเน้นจุดตรงนี้นะคะเนี่ยคนที่ขาชา ปวดสะโพกแล้วลงขาชาจะมีปัญหาตรงนี้ค่ะ เน้นจุดตรงนี้นะ นี่นะคะ นี่นะคะ เน้นเส้นตะเข็บข้างเพราะเขามีอาการตะเข็บข้างนะคะ
คนเป็นอยู่
เราก็เน้นตะเข็บข้าง
คนเป็นอยู่
ปวดขา
เป็น
เป็นตะคริวที่หลังเท้าฝ่าเท้านะคะเน้นจุดตรงนี้นะคะ
โอ้ย
เราจะรีดออกนะคะ นี่นะคะ นวดขาชาท่าตะแคงค่ะ
มันไม่ได้ ว่าง
ขามีอาการชาหลังเท้าฝ่าเท้านะคะ ก็เริ่มมาจากสะโพกเอวสะโพกแล้วก็ขา แล้วลงมา
ที่เป็น
เราจะใช้ศอกกดนะคะ เส้นตะเข็บเนี่ย
ที่เป็น
เจ็บนิดนึงนะคะคุณลูกค้า
ที่
ตรงนี้จะแผ่วนิดนึง
ที่ต้องเป็นต้นก็คือนี่จ้ะ
กดตรงนี้นะคะกดแช่
ไป
รีดรีดนิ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 ด
เป็น
ตรงนี้นะคะเส้น
มันสิบ่คือ แต่ว่าไม่เคยเฮ็ดจั่งซี้
นี่นะคะ
ก็ไป
เส้นตะเข็บ
เป็น
เน้นเส้นนะคะ
ขยัน
ทิ้งน้ำหนักลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเบาๆค่ะ
มันเป็น แบบ
แงะเส้นออกนะคะ
มันไม่ได้เฮ็ด
เส้นด้านนี้3เส้นเรา นวดออกนะคะตรงเส้นนี้ด้วย
เนี่ยข้าวเลย มัน
เราจะนวดออกทั้ง3เส้นเลย ทีนี้เราจะวาง
เดี๋ยวทีนี้
เส้นนี้นะคะ ให้เราวาง ศอก
ทีนี้ก็ปวดตึกตึกตึกดูเบียด มันอยากติดก่อน
กดแช่ก่อนที่จะรีดออกมา
จริง
กดแช่ก่อน นับ1ถึง 10แล้วก็ค่อยๆเลื่อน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 มานะคะ ค่อยเลื่อนเบาๆตรงนี้มันจะเจ็บ ตรงแอ่งๆนี่นะคะ รีดออกนะคะ แค่นี้ก็จะช่วยคนที่มีอาการปวดขา ชาฝ่าเท้านะคะ เราก็จะมานวดคลึงฝ่าเท้า
เป็น
นวด รีดเส้นอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะจบ
มันเป็นสิ่ง
ท่าตะแคงนะคะ เราจากที่เรากดแล้วเราจะต้องมารีดคลายก่อนค่ะ
ที่
รีดคลายให้หมดนะคะ เพราะว่าคนที่ชาขา
ถึงได้
ปวดขาบางครั้งก็จะคลายก่อน ฝ่าเท้าอีกรอบนึง แถวนี้เขี่ยออกให้หมดนะคะ ประตูลม เน้นที่ประตูลมคนที่เป็นขาชา จุดสัญญาณประตูลม เน้นเยอะๆค่ะ จะช่วยได้ นะคะ เราจะจบท่า นวดปวดสะโพกร้าวลงขาชาท่าตะแคงค่ะ
อีพลิกใช้มือ
คุณลูกค้าเป็นยังไงบ้าง ถามก่อนที่เป็นยังไงบ้างที่ชาขาชานะเป็นยังไงบ้าง
นั่นแหละเป็นชาชา
ชาตรงไหนอีก ชาตรงหลังเท้า จิ๊ดจิ๊ด
ชาเจ็บเจ็บชาเจ็บเจ็บ
ชาเจ็บมันต้องท่านอนหงาย ชาเจ็บยังชาอยู่ เดี๋ยวเน้นให้อีกนิดนึง นี่นะคะ ชายังเราต้องเขี่ยตรง จุดศูนย์รวมนิ้วนี่ค่ะ
นั่นแหละโอ้โหมันมีสุดๆนะ ตรงนั้นมันไม่รู้สึกตรงข้อ
ตรงข้อไม่รู้สึก
เออไม่ความรู้สึก
ไร้ความรู้สึกแล้วนี่เป็นเยอะนะคะ ลูกค้าไม่มีความรู้สึกแล้วตรงข้อคือชาฝ่าเท้าอย่างแรง คือปล่อยให้เป็นเยอะค่ะ แนะนำเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เอาไปดูแลนะคะ ปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นนะคะ นอกจากนวดแล้วแนะนำให้ทาน เสริมอาหารดีบูนแนะนำให้ทานเสริมอาหารดีบูนนะคะ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ 0638484738 นะคะ
ที่ไปนั่งกิน หมอบอกกินไม่ใช่เลย
แนะนำให้นวดสม่ำเสมอนะคะ อาการขาชา ขอจบขั้นตอนการนวด ขาชาค่ะ ขาชาท่าตะแคงค่ะ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ งามตาอยากจะมาแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาชานะคะ เป็นกระดูกทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขาชา จะปวดบั้นเอวร้าวลงสะโพกก้นย้อย หรือมาชาที่เข่า ชาที่น่องชาฝ่าเท้านะคะงามตาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ เป็นชื่อใหม่ของดีบูนค่ะ ดีบูเน่ยกกำลังสองนะคะ 1 กล่องมี 5 ซอง เป็นสารอาหารที่เข้มข้นที่ดูแลระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกข้อต่อนะคะ อาการปวดข้อปวดเข่า ข้อเข่าเสื่อม ปวดหลัง ปวดเอว ปวดสะโพกร้าวลงขาชา แนะนำตัวนี้เลยค่ะ มีประโยชน์กับผู้ที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ผู้ที่ทานตอบโจทย์เลยว่าดีบูนนี่ดีจริงๆค่ะ ช่วยเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าหรือปวดสะโพกหนีบเส้นประสาท ปวดร้าวลงขาชานะคะ ปวดหลังปวดเอวได้ค่ะ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์ผู้ทานแล้วใช้ดีบอกต่อค่ะ สินค้าขายดีนะคะ มั่นใจในการสั่งซื้อดีบูนจากพลอยงามตา ได้ของแท้แน่นอนค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ดีบูนหรือดีบูเน่ของแท้นะคะ สติกเกอร์โฮโลแกรมสีเหลืองอ่อน QR code นะคะ แล้วก็เลขล็อตจะอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ซื้อกับงามตาได้ของแท้แน่นอนค่ะ รหัส SM 5675 ผู้แทนจำหน่ายจะต้องมีรหัส SM ถึงจะเป็นผู้แทนจำหน่ายที่จำหน่ายของแท้ค่ะ สังเกตง่ายๆเช่นกันค่ะ สติกเกอร์โฮโลแกรมนะคะ QR code เลขล็อตจะอยู่ด้านหลังนี่ค่ะ นี่คือของแท้นะคะดีบูเน่หรือดีบูนชนิดแคปซูลค่ะ วิธีการทานนะคะดีบูนผงทานอย่างไรถึงจะเห็นผล และดีบูนแคปซูลควรจะทานตอนไหนหรือทานอย่างไร ชนิดผงและชนิดแคปซูล วิธีทานต่างกันอย่างไรอยากรู้นะคะ สอบถามตามเบอร์ที่โชว์ได้เลย 063-848-4738 งามตาเป็นตัวแทนจำหน่าย ยินดีให้คำปรึกษาวิธีทานและวิธีนวดนะคะ นวดอย่างไรแก้อาการปวดสะโพกร้าวลงขาชา ปวดข้อปวดเข่านะคะ สนใจที่จะเดินทางมานวดกับร้านนวด 555 ก็ยินดีนะคะ เลข 5 3 ตัวค่ะ อยู่ในปั๊มเอสโซคลอง 2 รังสิตนครนายก 49 และปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง 4 ค่ะ ปทุมธานีค่ะ โทรบุ๊กโทรจองได้ค่ะ ฝีมือพนักงานที่นี่ฝีมือดีทุกท่านนะคะ หรือสนใจที่จะนวดกับครูพลอยงามตา ก็บุ๊กจองล่วงหน้าได้ค่ะ ฝากกดติดตามช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้งามตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ